เบเกอรี่อบสดใหม่ ส่งกลิ่นหอมกรุ่นไปทั่วทั้งร้าน Bellini Bake and Brew ร้านเบเกอรี่เฮาส์ระดับพรีเมียม ซึ่ง ซีพี ออลล์ เพิ่งจะเปิดสาขาใหม่ล่าสุด ณ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีนายชรัตน์ ลิขิตคุณวงศ์ที่ปรึกษาคณะเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ เป็นประธานเปิดร้าน พร้อมส่งมอบเบเกอรี่อบสด พาย พิซซ่า และน้ำดื่ม ให้กับเจ้าหน้าที่จิตอาสาและประชาชนที่ศูนย์ฉีดวัคซีน ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างกำลังกาย กำลังใจให้เจ้าหน้าที่จิตอาสา ปฏิบัติหน้าที่หยุดเชื้อเพื่อคนไทยทุกคน โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตรศรีสงวนวงศ์ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นผู้รับมอบ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะต่อต้านโควิด เราร่วมกันรณรงค์ในการหยุดเชื้อนะคะ แล้วก็เพื่อสร้างสังคมที่ดีให้กับประเทศไทยเรา ก็ในในนามของคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจิตอาสาในการร่วมกัน ต่อต้านเชื้อโควิดที่ว่านี้ ก็ได้รับความกรุณากับเบลนี่กับ ซี พี นะคะที่มอบสินค้าแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภค เราก็จะเอาไปมอบกับจิตอาสา มหาลัยเรามีจิตอาสาที่ทำงานเนี่ยตั้ง สี่ร้อย กว่าคนนะคะในต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีกำลังไปเสริมในส่วนนี้นะคะ ก็เลยรับมอบอาจารย์เป็นตัวแทนที่รับมอบก็จะเอาไปมอบให้กับจิตอาสาที่ทำงานให้กับ ในโครงการหยุดเชื้อเนี่ยค่ะ
ร้าน Bellini Bake and Brew สาขาคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ นับเป็นสาขาที่สองที่ได้ทำการเปิดให้บริการแก่คณาจารย์ นิสิตนักศึกษา ภายในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งจุดเด่นของร้าน Bellini Bake and Brew ถือเป็นร้านเบเกอรี่เฮาส์ระดับพรีเมียม ที่มีความโดดเด่นด้านเบเกอรี่อบสด และอาหารที่หลากหลาย ที่ผ่านการคิดค้นและสร้างสรรค์เมนู อันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญที่ทำขนมอบและเค้กสไตล์ฝรั่งเศสมืออาชีพ รวมถึงกาแฟสดระดับพรีเมียมจากประเทศอิตาลี ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากแรงบันดาลใจสู่ความอร่อยและคุณภาพที่ได้มาตรฐาน สอดคล้องกับชื่อคาเฟ่ที่มาจากชื่อนักประพันธ์เพลงชาวอิตาเลียน วินเซนโซ เบลลินี ผู้ถ่ายทอดเพลงบรรเลงด้วยหัวใจ และส่งมอบความสุขให้กับผู้ฟังในทุกช่วงเวลา